ครับ นี่นะครับพามาเบิ่งงัวงามนะครับงัว ลูกสองในท้องนะครับท้อง KF31 มันบ่ครับหรือ68 3 31นะครับเนาะ ท้อง KF31 นะครับ ท้องได้4เดือนเข้าเดือนที่5นะครับ4เดือนกว่าๆนะครับ เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่80,000นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้ในคลิปนะครับ แม่ลูกสองในท้องนะครับท้อง KF31 นะครับ4เดือนเข้า5เดือนนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ นี่ครับคุณครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับเดี๋ยวก็โทรคุยสอบถามต่อรองราคาเพิ่นได้เลยนะครับ ท้อง KF31 นะครับ
รับประกันตำหนิ
รับประกันตามนี้ทุกอย่างนะครับ คุยกับเจ้าของเพิ่นได้เลยนะครับต่อรองได้เลยนะครับ